สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคาร อังคารที่3นะคะ วันที่3ของปีใหม่เนาะ อันนี้คุณสุให้ชม นางสองนางชมพูชมพูก่อน <laughs> ชมพู อันนี้ชมพูบานเย็นนะคะ อันนี้ชมพู อมม่วง อมพูชมพูอมม่วงนะคะ คุณสุจะให้ชม ที่คุณสุถักเมื่อคืน สีม่วง นะคะ ลายดอกมะลิ อันนี้ดอกมะลิแขน นี่ก็ ใช่แล้วก็มันมีกระเป๋าด้วยฮะ ถ้าถักอย่างนี้คุณสุคิด200นะคะ เพราะว่ามันมีกระเป๋า มันเพิ่มรายละเอียดเยอะ มีคอ มีกระเป๋า มีชาย มีแขนโอ้กว่าจะเสร็จนะ 3-4 ทุ่มนะ ถักหลายชั่วโมง 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็จะได้200 4-5 ชั่วโมง 2 ทุ่มเสร็จ ตั้งแต่บ่าย นะคะ แต่ออกมาก็โอเค อ่ะต่อกระเป๋าเป็นมะลินะคะ เป็นดอกมะลิ4 ดอก แล้วก็นี่7 ดอกนะคะ อันนี้ก็ ใช่ออกมาก็สวยนะ <laughs> ก็ถูกใจ ถูกใจคนถักนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะถักให้ตัวเองตัวนี้ ใส่36อันนี้ของคุณสุนี่ของลูกค้า เดี๋ยวของลูกค้าแพ็คส่งนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะถักตามไหมเหลืออยู่ <laughs> วันนี้จะถักตาม <laughs> จะถักให้ตัวเอง แต่คุณสุก็จะไม่เอายาวเท่าไหร่ เพราะว่าคุณสุ ชอบ สั้นๆ อันนี้ คุณสุถักแขนรีดมันยังเปียก ยังเปียกอยู่ เมื่อกี้รีดนะคะ พวงชมพู สีแดง นะคะ ขึ้นมาก็จะ ประมาณนี้นะคะ ก็สวยดี กว่าจะได้พวงแน่เล่นเอาเหนื่อยนะคะ <laughs> กว่าจะได้พวงแขนนะคะ เล่นเอาเหนื่อยเลยนะคะ ตัวนี้900 XL ถ้า XXL 1,100อ่ะอันนี้แขนสองกำลังจะเสร็จนะคะ เสร็จวันนี้นะคะ เดี๋ยวแพ็ควันนี้เนาะ จะต่อด้วยของ อันนี้ ของคุณสุ ลายไอ้ทองอุไรนะคะ ทองอุไรนี่มันจะใส่สบาย มันจะเบาสบายนะคะ แต่ถ้าพวงชมพูมันจะหนัก ถ้าคนอ้วนก็จะไม่เหมาะนะคะ ตัวนี้ก็ XXL นะคะ280 บาทคุณสุใส่ให้หุ่นก็คือ ลายเต่าน้อยนะเต่าน้อยทักมาแล้วกันนะ อ่ะตัวนี้ชมพูอมม่วง อันนี้ม่านทิพย์ชมพูนะคะ เสื้อที่คุณสุจะถักต่อนะคะ ต่อวันนี้กับพรุ่งนี้มะรืนนี้3 วัน ก็ หน้าลายทองอุไรนะคะ ของคุณอะไรกันไม่รู้ หนูมาอ่านภาษาอังกฤษให้หน่อย นะคะหน้าถาการ XL XL 900นะคะโอนตังด้วย จะได้ถักวันนี้ อันเนี้ยลีอะไร
ลีบุญธรรม
ลีบุญธรรม ลีบุญธรรมไซส์ M แล้วก็ลีบุญธรรมไซส์ S นะคะ แต่ลายอะไรยังไม่รู้นะ ถ้ารับนะคะ ก็โอนตังเดี๋ยวคุณสุจะได้ถักเลยนะคะ สามตัวนี้ใครเป็นเจ้าของถ้ารู้ก็ นะคะ เพราะว่า ทักไปแล้ว ถ้างั้นก็จะได้ข้ามไป คิวคนอื่นไปเลยนะคะ ก็จะทำให้ พี่ไหนสีส้ม นึกไม่ออก <laughs> นึกชื่อไม่ออก <laughs> สีส้มลาย ดอกพิกุลจะได้ลัดคิวไปคนที่เพิ่งจอง 3-4 วันเลยอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ถึงคิวแล้วก็โอนมาถ้างั้น คนไหนที่คุณสุเอ่ยก็ บอกว่าถักคุณสุก็โอนตังแล้วคุณสุก็จะ ถักหลังจากเสร็จนี่คือช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายๆก็จะเริ่มถักนะคะ ของคุณ นะคะสามสีนี่เป็นของใครก็ ถ้าใครรู้ก็บอกนะคะแต่ถ้าไม่รับก็คุณสุจะได้ข้ามเอาคิวต่อเลยนะคะ นะ จะได้ถักต่อ <laughs> เอาคนอื่นต่อแล้วก็ถักให้ตัวเองไปอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าคุณสุมีคิว รันไว้อยู่แล้วนะคะเพราะคุณสุถักอาทิตย์หนึ่ง 4-5 ตัวอยู่แล้วนะแต่นี้อาทิตย์นี้คุณสุก็จะเริ่มถักนี่ก็คือภายในอาทิตย์นี้ก็จะได้ส่งอะไรอย่างนี้นะคะโอเค อันนี้ถ้าใครจะรับม่านทิพย์ก็ทักมานะคะมีม่วงมียังเหลือม่วงอยู่ผืนหนึ่งนะคะแล้วก็ มัสตาร์ดนะคะพอม่วงสุกคุณสุก็ ม่านทิพย์คุณสุโชว์บ่อยแล้วคุณสุก็เลยไม่โชว์อย่างเต่าน้อยก็โชว์บ่อยแล้วแต่สีนี้มาใหม่ก็เลยใส่ให้ชมคือคุณสุใส่ให้มันเข้าวันนะคะ แล้วก็ไอ้ คุณสุ จะถักตัว คุณสุจะถักลายดอกมะลินะคะ เดี๋ยวจะถักหน้าต่ำหลังสูงนะคะ ถักไปกลับ เดี๋ยวถ้าใครจะรับตัวนี้ก็ นะตัวนี้อกประมาณ40นะคะ40 41นะคะเหลืองทองนะคะคุณสุจะถักอีก2 วันถ้าใครจะรับก็จองเลยนะคะ <laughs> จองเลยขาย 1,600 ค่ะนะคะแขนคุณสุก็จะออกมาสวยนะคะเดี๋ยวจะดีไซน์ให้ดูอีก2 วันก็น่าแต่ถ้าใครจะเอาก็จองเลยเพราะเดี๋ยวคุณสุจะทำ หน้าต่ำหลังสูงประมาณนี้นะคะ นะ น่าจะออกมาสวยนะตอนนี้ก็ถึงใต้รักแร้เดี๋ยวจะถักไปกลับ2 ดอกแล้วก็ นะคะทำหน้าต่ำหลังสูงแล้วก็ลงตัวแล้วก็ ถักแขนนะคะน่าจะอยู่ประมาณ3 วันเดี๋ยวถ้าใครจะรับนางก็ จองก่อนเลยนะคะ คือเสนอสินค้าก่อนเลยนะคะตัวนี้เขาเรียกดอกมะลิสีทองนะคะนานๆจะถักสีทองทีนะคะ อก40นะคะ40 11นะคะใครรับนางก็ จองไว้เลยโอนตังมาแล้วคุณสุก็จะถัก3 วันแล้วคุณสุโอนแล้วคุณสุใส่หุ่นให้ใส่หุ่นพี่ให้ชมแล้วก็ จะแพ็คส่งให้นะคะ เดี๋ยวจะโซโล่วันนี้แหละค่ะนะคะเพราะว่า3 คนนี้ไม่ตอบ ก็จะไม่ถักนะก็จะถักตัวนี้เลยแล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะ ได้ขายนะคะเพราะว่าจะถักขาย ตัวนี้ก็ เดี๋ยวแพ็คส่งนะคะคุณสุรีดข้างหนึ่งก็ออกมาก็สวยนะ ของคุณอะไรเนาะถัก จำไม่ได้ <laughs> เจ้าของเขาน่าจะจำได้เนาะนะเดี๋ยวบ่ายๆเอามาแพ็คนะคะเดี๋ยวคุณสุ จะไปบ้านพี่สาวช่วง 11 โมง นะคะ ก็จะ เอามาเดี๋ยววันนี้ก็นั่งถักต่อให้มันถึง 11 โมงก็ถ้าเขาเสร็จก็ ไว้ที่นี่ให้ลูกแพ็คเลยที่คุณสุใส่ก็คือ ลายผักแว่นนะคะสุตั้งชื่อลายผักแว่นนะ ใส่ คุณสุใส่ซับสีชมพูนะคะถ้าใส่สีกะปิเขาจะ drop ลงหน่อยถ้าใส่สีชมพูก็จะ สดชื่นถ้าใส่สีกะปิก็จะเป็นสีของเขาเลยนะคะตัวนี้ก็ใส่สบายสบายคอสี่เหลี่ยมแล้วก็แขนสั้นนะคะตัวนี้อก37นะคะ คุณสุใส่เสื้อตัวใหญ่เพราะว่าให้มันสบายสบายนะคะ ตัวนี้1,200แขนสั้นได้ขาย1,200นะคะ ถ้าใครอก37ก็ใส่ได้นะคะ นะแต่แขนสั้นนะเอาแบบสบาย <laughs> เอาแบบสบายแต่คอก็สี่เหลี่ยมสบายสบายนะคะนะเขาเรียก ลายใบผักแว่นนะคะสีกะปินะคะแต่ถ้าจะต่อแขนเป็นสี่ส่วนก็บอกนะคะจะต่อลงมาให้แต่คิด1,500นะ <laughs> คิด1,500คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะถ้าต่อก็คือเพิ่มนะไม่ต่อก็1,200อะไรอย่างนี้นะคะคุณสุก็ขายแต่คุณสุใส่ผ้าถุงก็คือไทยลื้อลายเก่านะคะอย่าถามว่ามีไหมไม่มีนะคะเพราะว่ามันนานแล้วเนาะ ไทยลื้อลายเนี้ยมันมาแต่คุณสุลืมสั่งไงคะไปเลยพอสั่งไปโรงงานบอกว่าหมดแล้วให้คุณสุเรียกก่อนคุณสุไม่เรียกลืมเลยฮะ ลืมไป2 วันพอทักไปเขาบอกว่าโดนเหมาไปหมดแล้วแล้วคุณสุไปดูในเพจที่เขาเหมาว่าขาย599นะเขาขาย599ลายสวยมากสวยกว่าของคุณสุอีกนะคะแต่คุณสุซื้อไม่ทันถ้าคุณสุซื้อทันคุณสุก็ขายแค่250นะ <laughs> เสียดายมากเลยโอ้เสียดายมากพูดกับลูกว่าโอ้โหแม่เสียดายลายนี้นังทักไปก็บอกว่าขายไปแล้ว บอกคุณสุแล้วว่าให้เอามันสวยโอ้ยเราก็มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ มัวแต่ถักเสื้อหรือเปล่า <laughs> ก้มหน้าก้มตา พอเขาว่าเอา2 วันแล้วพอจะไปซื้อเขาอ้าวหมดซะแล้ว สวยบ้างจริงอะแบบนี้แต่มันเป็น แบบนี้เลยแต่มัน เป็นข้างล่างมันจะเป็นตาใหญ่ขึ้นมาโอเค <laughs> เสียดายเห็นในเขาที่เหมาไปนะคุณสุเข้าไปดู เขาขาย599เนี่ย <laughs> หรือว่าโอ้ถ้าเราได้มาขายให้เพื่อนๆถักใส่นะ250นะแล้วอัดกาวอีก80ก็333 330เอง <laughs> เพื่อนก็จะได้ผ้าถุงลายสวยลายใหม่มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลืมพอไปดูเอ้าหมดซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีแค่5ลายแต่มันสวยทั้ง5ลายเลยเสียดายเสียดายไอ้ที่มาพูดให้ฟังคือเสียดายเสียดายซื้อไม่ทันเขาเหมาหมด <laughs> มัวแต่โอ้ก้มหน้าก้มตาคุณสุถ้าได้ถักคุณสุจะไม่สนใจมือถือปกติก็ไม่สนใจอยู่แล้วนะ <laughs> พอไม่สนใจเงยไปหงายหน้ามาทีเอาเขาหมดซะแล้วอะไรอย่างนี้นะคะโอเค เดี๋ยวถ้าคนไหนจะรับนะคะถ้าเป็นชื่อตัวเองนะคะโอนตังมา <laughs> โอนตังมานะคะแล้วคุณสุจะถักให้วันนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้นะคะแต่ถ้าไม่รับก็เงียบไปก็ไม่เป็นไรนะคะคุณสุจะได้ถักตัวนี้ขาย <laughs> อยากถักตัวนี้ขายแล้วนะคะนะตัวนี้ขาย3 วันก็ถ้าใครจะรับนางนะคะ 1,600นะคะโอนตังจองได้เลยนะคะ3 วันส่งให้แน่นอนนะคะเดี๋ยวออกมาสวยแน่นอนนะคะรับประกันนะคะรับประกันนานๆคุณสุจะถักเสื้อเต็มตัวแล้วทีนะคะ เอไปเอาเสื้อ